สวัสดีครับ วันนี้เรา มาพบกันที่หนองกระจงด้วยบรรยากาศท้องฟ้า ครึ้มๆเหมือนจะมีเมฆฝนครับ ก็แดดไม่แรงเท่าไหร่ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำปืนยาวตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆบางท่านก็ อาจจะไปรับ ของมาแล้วถ้าเกิดว่าได้จองไว้ล่วงหน้าครับ นั่นก็คือตัวไรเฟิลของ Sig Sauer ครับ เป็นไรเฟิลตัวใหม่ชื่อรุ่น Cross ครับผมครับ เรามาแกะกล่องดูว่า Sig Sauer เนี่ยเขา ให้อะไรมาบ้างสำหรับตัว Cross ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของปืนกันครับพอเปิดกล่องออกมาเนี่ยเราก็จะเห็น เอ่อข้างในเป็นกล่องโฟม นะฮะเป็นกล่องโฟม ซึ่ง แยกของมาแค่ หนึ่งถุงใหญ่ๆคือ หนึ่งถุงใหญ่ๆคือตัวปืนครับอีกหนึ่งถุงเล็กก็คือ ตัวลูกเลื่อน ตัวลูกเลื่อนครับผมเขาก็ ใส่มาในถุงพลาสติก เคลือบน้ำมันมานิดนึงครับ เสร็จแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็น ใบโฆษณา member ของเขากับสติกเกอร์หนึ่งแผ่นนะฮะ แล้วก็ถัดมากุญแจล็อกไกครับผมครับแล้วก็จะมีคู่มือมาให้หนึ่งเล่มมีรายละเอียดของ ของปืนตัว Cross ตัวนี้อยู่ เอ่อเท่าที่ดูแล้วค่อนข้างครบถ้วนครับแล้วก็ จะมี แมกกาซีนหนึ่งอันครับ แมกกาซีนตัวนี้จะเป็น แมกกาซีนของ แม็กพูครับ ซึ่ง ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเพราะว่ายังไม่ได้ เพิ่งเพิ่งได้ของมายังไม่ได้เทียบ กับแมกกาซีนของพวก แม็กพูตัวอื่นๆที่เป็นขนาดจุดสามศูนย์แปดเลยครับว่า หน้าตามันจะแตกต่างกันหรือเปล่าแต่เท่าที่สังเกตดู เหมือนตัวลิ้นมันจะมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวขออนุญาตกลับไป หาตัวเทียบมาอีกตัวว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ เราจะมาดูที่ตัวปืนนะครับ ดู เรามาดูที่ตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนเนี่ยเอ่อ เป็นรุ่น ลำกล้องยาว สิบหกจุดห้า นิ้วครับผมครับเอ่อนอกจาก สิบหกจุดห้า นิ้วแล้วอ่ะดูจากในสเปคในคู่มือจะมีตัวรุ่นลำกล้อง ยี่สิบสี่ นิ้วด้วยครับด้วยความสั้นขนาดของลำกล้อง สิบหกจุดห้า นิ้วเนี่ยทำให้ น้ำหนักของมันอยู่ที่ หกจุดหก ปอนด์เท่านั้นเองครับก็ กะคร่าวๆก็ประมาณ สาม กิโลเรามาดูที่พันท้ายอีกทีหนึ่งนะครับพันท้ายจะเป็นพันท้ายพับ มีปุ่ม ปุ่มที่เวลาเราจะกางเนี่ยเราต้องกด กดเพื่อที่จะปลดล็อกก่อนครับแล้วก็ก็กางออกมาได้ครับกางออกมาแล้วก็ล็อกเลยครับทรงปืนก็ใช้ด้ามสไตล์ของปืน เอ อาร์ ครับด้ามทรง เอ อาร์ ที่เราอยากได้ ถ้าไม่ชอบทรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นทรงอื่นได้เลยครับ ก็ตัวลักษณะ safe ก็เหมือนกัน ตัวลักษณะ safe ก็เป็นอยู่ตำแหน่งเดียวกับ เอ อาร์ เลยครับตัวโก่งไก magazine เอ่อห้องห้อง magazine เนี่ยก็ ก็จะเป็นหน้าตาเดียวกันครับช่องคัดปลอก ช่องคัดปลอกเนี่ยผมดูแล้ว เอ่อ ค่อนข้างเล็กนิดนึงถ้าเกิดว่าเรา จะต้องบรรจุลูก ด้วยมือทีละนัดจะลำบากนิดหน่อยครับแต่ว่าถ้าบรรจุทาง magazine ก็จะไม่มีปัญหาครับ มาดูที่ตัว พันท้ายนะครับพันท้ายก็จะเป็น เอ่อเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ขึ้นขึ้นรูปมาทั้งตัวเลยครับ แล้วก็ เห็นเล็กๆบางๆอย่างนี้ สามารถปรับได้ ปรับได้ ทุกทิศทางนะครับ ตรงนี้เป็น พอเราคลายตัวนี้ออกไป คลายเยอะนิดนึงสามารถเลื่อน เลื่อนให้เราสามารถประทับได้ ตามขนาดร่างกายของเราครับ ทั้ง ทั้งตัวพันท้ายตรงนี้แล้วก็ ตัว cheek rise นะครับ cheek rise ก็เหมือนกัน ครับ ตัวนี้พอเราคลายขึ้นไปปุ๊บมันยกขึ้นมาสูงสุดเลยเพราะว่ามีสปริงคอยดันไว้ครับถ้าเรา เราชอบ ชอบความสูงประมาณไหนก็กดลงไปแค่ประมาณนั้นแล้วก็ใช้โยกโยกนี้ล็อกไว้ได้ครับก็ฝั่งนี้ก็เป็นโลโก้ของ Sig Sauer ครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นชื่อโมเดลครับ ก็ ใต้ชื่อโมเดลตรงนี้ก็จะมี รายการก็จะทำเครื่องหมายไว้ที่ตรงนี้ครับ ตัวปืนมาด้วย มาด้วยราง Picatinny นะครับ ตัวนี้ยกมานิดๆผมไม่แน่ใจว่าจะถึง ยี่สิบ เอ็ม เอ หรือเปล่านะฮะแต่ ดูจากโครงสร้างมาแล้วอ่ะ ท้ายยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็จะมี ด้านหลังที่เราจะใส่ลูกเลื่อนเข้าไปเนี่ย ตัวปลด ก็ออกแบบ ไม่เหมือนกับ ไรเฟิลตัวอื่นเลยครับก็คือออกแบบตัว ตัวล็อกลูกเลื่อนไว้ตรงนี้แต่ก่อนที่จะใส่ ลูกเลื่อนเข้าไปเนี่ย เราต้องพับพันท้ายมันนิดนึงเพราะว่ามันจะติดตัวรองแก้มตัวนี้ ด้วยโครงสร้างคร่าวๆน้ำหนักเบา เรา มันถือว่าเป็นปืนที่จุดสามศูนย์แปดที่ค่อนข้างคล่องตัว ครับ นอกจากขนาดกระสุนจุดสามศูนย์แปดแล้วอ่ะปืนรุ่นนี้ยังทำมาเป็น ขนาด หกจุดห้า คริสโม แล้วก็ จุดสองเจ็ดเจ็ด ของ SIG อีกตัวหนึ่งครับ ครับ แต่ว่าจุดสองเจ็ดเจ็ดยังไม่เคยเห็นหน้าตาอะไรกระสุนเป็นยังไงบ้าง นอกจากนี้เนี่ยเราจะมาดูที่ตัวลูกเลื่อนครับ ตัวลูกเลื่อนเนี่ยออกแบบค่อนข้างไฮเทคมากเลยครับ ดูแล้วก็ ระบบขัดกรก็จะเป็นปีก เป็นปีกขัดกรสามปีกครับ หันเข้าไปขัดกร ในโครงปืนตรงนี้ด้วย ก็คือจะเป็นขัดกรสองจุด ขัดกรโครงปืนที่หน้าลูกเลื่อนด้วย แล้วก็ตรงข้างลูกเลื่อนอีกจุดหนึ่งด้วยครับ เราจะลองเสียบลูกเลื่อนเข้าไปนิดนึงครับ ก่อนที่จะใส่ลูกเลื่อนก็คือ เอ่อเราต้องใส่ในจังหวะที่พันท้ายพับนิดนึง เพราะว่า ไม่นั้นอ่ะเอ่อตัวก้านด้านหลังมันจะติด ติดตรงตรงด้านบนของพันท้ายนะครับ ตัวพันท้ายเนี่ย เวลาจะพับเนี่ยให้กดปุ่มนี้ยุบลงไปแล้วก็ต้องดึงดึงตัวพันท้ายเข้าหาตัวนิดนึงครับ เพื่อจะให้มันพ้น พ้นจุดล็อกครับ พอพอมันขยับได้ปุ๊บเราก็สามารถพับได้เลย พับไปถึงจุดนี้เนี่ยมันจะล็อกเองครับ แล้วลูกเลื่อนเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเปิดออกมานะฮะ เพราะว่า ตอนพับพันท้ายอ่ะจะยัดลูกเลื่อนเข้าไปสุดไม่ได้ พอเราเปิดพันท้ายออกมานิดนึง เราใส่เอ่อใส่ลูกเลื่อนเข้าไปนะครับ พอหลังจากเราปิดก้านลูกเลื่อนลงไปเรายังสามารถพับพันท้าย เก็บได้ก็คือ ตอนที่เรา นำพาไปถ้าบางทีเรา กลัว ลืมลูกเลื่อนไว้ในในกระเป๋าอีกใบหนึ่งเลยพวกนี้ เราก็ยังสามารถใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ เปลืองพื้นที่ของกระเป๋าเราเลยครับ เพราะว่ามัน มันโผล่โผล่พ้นจากพันท้ายขึ้นมานิดเดียวครับ ก็ถือว่าเป็น จุดที่กระทัดรัดนะครับผมครับ เราก็ลองเสียบแมกกาซีนดูว่าเป็นไงครับ เต็มๆก็เป็นแบบนี้ เอ่อ หากล้องมาติด ก็สนุกได้ครับเอ่อตรงปลายของ ซิกตัวนี้ก็จะเป็น เกลียวมาตรฐานของ ปืน ทั่วๆไปโดยส่วนใหญ่นะครับ คือ ห้าทับแปดขีดยี่สิบสี่นะครับ เราสามารถหา muzzle brake มาใส่ได้ เพื่อลดแรง recoil ของ ของปืนนะครับ เอ่อตัวนี้ปุ่มปลดแมกกาซีนอยู่ด้านหน้าโก่งไกเนี่ยครับ ต้อง ต้องต้องบีบเข้าไปแล้วดึงแม็กออก ครับ เดี๋ยวเราจะลอง มาติดกล้องแล้วจะลอง test ยิงดูนิดนึง ครับ ลองดูระบบลั่นไกของมัน ครับ ก็ น้ำหนักไกนี่ค่อนข้างเบามากเป็นเหมือน ปืน custom ชั้นดีเลยครับ ครับไม่ถึงกับขนาดแบบแต่ลั่นแต่ก็ ค่อนข้างเบากว่าปืนทั่วๆไปมากครับครับคิดว่าเดี๋ยวเราลองติดกล้องดูแล้วก็มาลอง test ยิง run-in ดูสักนิดหนึ่งว่า feeling การยิงเป็นไงบ้างครับ
ล้มมาทะลุลึกไปเลย ไม่จะใส่ของ
ก่อนที่จะยิงเนี่ยเราก็ ติดกล้องเข้าไปครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง น้องใหม่ ของทางอเมริกานะครับยี่ห้อ Element นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปของ Element ครับ เป็นรุ่น Nexus ครับผมกำลังขยาย ห้าถึงยี่สิบ เท่าครับ หน้าเลนส์ห้าสิบ ห้าสิบ มม ครับ แล้วก็ตัวท่อกล้องก็จะอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรครับ ตัวนี้เราติดกล้องไปด้วยแหวนรัดกล้อง ตัวนี้เป็นแหวนชิ้นเดียวของบูลิสนะครับ เป็นแหวนแบบขาปลดเร็ว เราสามารถ เอ่อถอดออก เก็บแยกไว้ต่างหาก เวลาเดินทางมันจะได้ไม่ ไม่กระทบกระแทกหรือว่า ทำให้กล้องเสียหายครับ นอกจากนี้ก็ติดราง ราง Picatinny เป็น M-Lock นะครับ เพราะว่าตัวกระโจมมือเนี่ยพวกร่องที่จะติดอุปกรณ์เนี่ยจะเป็น ปัจจุบันก็จะใช้ M-Lock ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ติดรางเข้าไปแล้วเสร็จแล้วก็ใส่กระทรายของ Atlas ครับผม ขาทราย Atlas ตัวนี้ก็สามารถโยกซ้ายขวาได้แล้วก็ แล้วก็ปรับความสูงต่ำได้นิดนึงครับผมครับ ก็เป็นขาทรายรุ่นปลดเร็วครับกับที่ขาดไม่ได้ของจุดสามศูนย์แปดเลยคือ เอ่อ compensator นะครับ ตัว compensator ตัวนี้เราใช้ของ เอ็ม ดี ที ครับ ก็ยึดเข้าไปง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ไม่ต้องใช้น้ำยาล็อกเกลียวอะไรพวกนี้ครับ ก็ยึดได้แน่นหนาครับ เวลาออกเนี่ยเราหมุนออกได้ง่ายๆเลยเหมือนกันครับ เวลาใส่เนี่ยเราก็ใช้ขันด้วยมือเปล่าเนี่ย เอ่อยิงก็ไม่หมุนครับครับ แต่ว่าเวลาเวลาขันออกเนี่ยก็ใช้มือไม่ต้องบิดแรงครับ feeling การยิงก็ค่อนข้างดีนะครับ ด้วยโครงสร้างของพันท้ายตัวนี้ลบเหลี่ยมมุมได้ดี เวลาเราจับเราประคองพันท้ายเนี่ยก็ไม่มีส่วนที่ระคายเคืองมือเลยครับทำให้เราจับได้มั่นคงขึ้นครับ recoil หลังจากใส่คอมไปก็เป็น recoil ที่แบบไม่เหนือบ่ากว่าแรงครับ ยิงและยิงเล่นได้ทั้งวันเลยครับผม จะมีข้อติดอยู่นิดนึงสำหรับเอ่อกระบอกนี้นะครับเอ่อเวลาเราใส่ magazine เข้าไปอ่ะมันจุดจุดล็อกจะค่อนข้างลึกครับ จุดล็อกคือหลังจากใส่ไปแล้วเนี่ย เราต้องสังเกตว่าแม็กมันล็อกอยู่ในที่หรือเปล่า เราต้องบีบเข้าไปให้ให้ปุ่มปลดมันเด้งออกมาเลย มันถึงจะล็อกครับ บางทีแบบเสียบเข้าไปเฉยๆเนี่ยเอ่อไม่ถึงล็อกมัน พอยิงไปนัดหนึ่งมันก็จะขยับออกมาครับ เวลาเสียบเสียบแม็กก็คือต้องต้องเสียบให้สุดๆนะครับ มันจะได้ยิงต่อเนื่องได้ครับ เวลาจะปลดออกก็ไม่ยากมาก กดกดข้างหลังไปปุ๊บแม็กจะออกมาเองเลยครับ ก็จุดตำหนิตรงนี้นิดหน่อยครับ เพราะว่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้เวลายิงอ่ะพอยิงนัดหนึ่งแม็กก็ร่วงออกมาครับ เป็นเพราะว่าเราล็อกเอ่อเสียบแม็กแบบไม่สุด ซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้าเป็นเป็นรุ่นอื่นบางทีเสียบประมาณนี้ก็โอเคแล้ว แต่อันนี้เราต้องเราต้องเน้นพิเศษนิดนึงมันถึงจะอยู่ครับ แต่ว่าเอ่อมีจุดที่น่าชื่นชมก็คือไกค่อนข้างดีมากครับ ไม่ต้องทำเลยครับตัวนี้ครับ ไกไก smooth ลื่นแล้วก็ไม่สะดุดแล้วก็ยิงได้ดีเลยครับ กลุ่มกระสุนยังไม่สวยนะครับ